เอายาย เอาน้ำมาให้
โอ้ย เอามาให้กินนะจ๊ะ
หน้าเจ้ามันคือป่วยๆ แท้วะ
ก็ป่วยจั่งซี้ล่ะ คนมีทุกข์มีหยังเนาะ
เจ้าอยู่บ่กลับไปหาเขาอีหลีติ
บ่ ฉันบ่กลับไปดอก ฉันกลับไปบ่ได้อีหลี
กลับไปซะ สงสารลูก
สงสารลูกมันบ่คือเก่าแล้ว มันก็เลี้ยงลูกเป็นพ่อเป็นแม่กันได้คือเก่าหั่นล่ะ
เจ้าบ่สงสารอยู่แล้วเจ้าทุกข์เนี่ย เอา เจ้าสิบ่คิดฮอดหรือ
บ่ บ่ ฉันกลับไปบ่ได้ กลับไปบ่ได้อีหลี กลับไปบ่ได้
เป็นหยังสิกลับไปบ่ได้ล่ะ
ผัวกูสิเครียด เอ้า กูมีผัวแล้ว
แล้วเมียเด้
ก็นั่นล่ะ
แล้วเมียเจ้าไปไส
กูก็ติดนี่ล่ะ กูบ่ยอมกลับไป กูก็นี่ล่ะ กูมีผัวแล้ว ผัวกูรู้ว่ากูมีเมียจั่งซี้ เขาสิทับกูได้หรือเนาะ โอ้ย
แล้วลูกสิเอิ้นเจ้าว่าหยังบัดนี้
คิดอยู่นี่ นอนคิดอยู่นี่ ทุกข์อยู่นี่
ที่เจ้าทุกข์นี่ เจ้าคิดอยู่ติเนี่ย
แม่น มันจะเอาลูกมาให้นี่ กลับไปนี่ล่ะ จากสนาม